กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้วันที่ห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาทักทายพี่น้องหลังหวยออกเนาะค่ะ ห้าแปดแปดห้าดังหลาย มันก็เลยออกแปดสามจำพี่น้องเลขล่าง ส่วนเลขบนนั้น ตามเลขแม่ครูแม่ครูปู่นาค ที่เพิ่นไปเห็นอยู่วัดหลวงพ่อพิบูล เจ็ดหนึ่งสี่ ยายน้อยก็ซื้อ หนึ่งเจ็ด บ่กลับเจ็ดหนึ่งตับแตกค่ะพี่น้อง ดอกปีบพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าดอกปีบ อยู่หน้าบ้านยายน้อยพารวย งามบ่พี่น้อง ยายน้อยเป็นคนมักดอกไม้ โดยเฉพาะดอกปีบ ดอกพะยอม พะยอมหรือพวงพะยอม มันก็จะเป็นดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอมคือกันค่ะ เห็นเขาเจ้าว่าดอกพวงพะยอมเนี่ยเอาไปซุปมันแซ่บว่าซั่นมันกินได้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องส้มดอกไม้สวยๆนำกัน ดอกปีบ ภาษาเหนือเพิ่นเอิ้นกาสะลอง นี่ค่ะ กาสะลอง ผีเสื้อ ผีเสื้อมันมาส้ม ผีเสื้อมันมาส้มดอกไม้พี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงาม พี่น้องมักคือยายน้อยบ่ หน้าบ้านยายน้อยเด้อค่ะมื้อนี้ หน้าบ้านยายน้อย บ่ทันได้ไปกราบปู่อยู่พี่น้อง เห็นว่าปู่ยาก ปู่ไปขอบ้านเลขที่ ขอบ้านเลขที่ ของลานธรรม เฮามาลุ้นนำกันเนาะว่าปู่สิได้บ้านเลขที่เท่าใด ยายน้อยก็สิไปกราบปู่แลงนี่ล่ะ หรืออาจสิเป็นบ่าย ถ้ามีเวลาพอเนาะค่ะ ก็สิไปก่อน ไปถามข่าวข่าวให้กำลังใจปู่เนาะค่ะ เลขมันดังหลายมันก็อั้นบ่ให้ออกพี่น้องเอ้ย ยายน้อยก็ได้ลอตเตอรี่แปดสามอยู่สี่ใบพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปให้จบสิเห็นยายน้อยโชว์เลขเจ็ดหนึ่งสี่ที่แม่ครูปู่นาคเพิ่นไปเห็นตัวเลขอยู่วัดหลวงพ่อพิบูลเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าตัดเลนมันก็จะได้เด้ค่ะ ยายน้อยก็ตัดเลนอยู่ซื้อแต่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งบ่ซื้อ บรรยากาศหน้าบ้านยายน้อยเด้อนี่ ต้นไม้ต้นดอกปีบ ชมต้นดอกปีบแล้วเฮาก็ดอกปีบ ภาษาอีกภาษากลางเขาเจ้าเอิ้นดอกหยัง อ๋อ บ้านเฮาเอิ้นดอกกันของ ดอกกันของเนาะค่ะ ดอกกันของ ดอกของมันเนี่ย คือดอกปีบเนี่ย เอาไปตากแห้งแล้วไปม้วนบดใส่ยาสูบ เขาเจ้าว่าสูบแล้วมันสิรักษาโรคไซนัส โรคระบบทางเดินหายใจ เพิ่นว่ามาเด้ค่ะพี่น้อง ยายน้อยก็ว่าตาม ให้ชมบรรยากาศต้นไม้ ต้นไม้สิมีหมากกระทกรกเด้อพี่น้อง หมากกระทกโลก ดกดกพี่น้อง พี่น้องอยากกินบ่ ยายน้อยสิเก็บไปฝาก อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ บ่ดกค่ะ ช่วงนี้บ่ดก เพราะว่ามันบ่ถูกแดด ต้นมะม่วงกับต้นมะกระทกรกบังมัน มันก็เลยบ่ออกหมาก ยายน้อยก็เลยตัดงาหมักม่วง ตัดเองค่ะพี่น้อง ตัดออกให้แดดมันส่องนี่แสงแดดมันส่องลงมา หมากมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เพิ่นว่ามันเป็นยา เอาไปแช่อิ่ม กินน้ำมันกินหมากมันแซ่บ ยายน้อยก็มีเคล็ดลับมีสูตร บอกอยู่เด้อวิธีทำเก็บให้ได้นาน เก็บให้ได้นาน เก็บได้โดนปานใดก็ยังกรอบแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้มีหมากมะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อยายน้อยสิเฮ็ดและสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าทำอย่างไรมันถึงอร่อย กินสดๆมันก็เป็นยา กินให้ได้เช้าหนึ่ง ตอนเช้าวันละสามลูกเนาะค่ะ วันละสามลูก ชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง
What you going to ask me? What you going to say?
อากาศดีดีค่ะพี่น้อง อากาศดีหลาย เอามาทักทาย แขกรับเชิญของยายน้อย สวัสดีครับ
Ah, good morning, everyone.
อืม
It's a beautiful twenty-six degrees, nice and sunny here today. We're in for a really good day. All the trees and the plants looking really good. Our mango trees. And the beautiful white flowers up there.
You see in Aussie.
Not see that in Aussie, no.
Mm-hmm.
No. No, only in Thailand I see that. We've got them in the house and they smell absolutely beautiful.
So.
Oh, I'm so happy here. All the people are very friendly. This is our village here. There's only about not even a hundred people in the village, and everybody gets on well, helps one another if there's any problems. It's really good, really good. All our neighbours are good.
พ่อใหญ่ฝรั่ง
My name is Stan. Stan the man. <laughs> That's what most of the people in Aussie call me, Stan the man. But unfortunately, I'm not as young as I used to be. I'm taking it easy now. Okay, that'll do now.
What you call that?
Passion fruit.
บรรยากาศบ้านยายน้อยพารวย มีแต่ต้นไม้พี่น้อง ยายน้อยมักต้นไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหางจระเข้ ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง หนวดฤาษี หนวดฤาษี บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ้านติดทุ่งนา บ้านติดทุ่งนาเนาะพี่น้อง บ้านติดทุ่งนา อันนี้ต้นมะม่วง ต้นมักมี่ ป่าเตยพี่น้อง ป่าเตยงามงาม ผู้ใดอยากได้เตยบอกเด้อ พุ่นน่ะ ทุ่งนา ทุ่งนาเขา สีเขียว เห็นแล้วสบายตาเนาะพี่น้อง ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็น บรรยากาศรอบๆบ้านทุ่งนา น้องเบิ่งเด้อ ทุ่งนาเขา ทุ่งนาเขาของผู้อื่นดอกบ่แม่นของยายน้อย ป่าเตยพี่น้อง ป่าเตยงามหลาย มาถึกน้ำฝนงามงามพี่น้อง หมากมี่ หมากมี่ เอาเอิ้นขนุนนะ ดกดกเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ กินแซ่บพร้อม เออ พ่อใหญ่สแตนมากมาก บรรยากาศ บรรยากาศรอบรอบบ้านหกหกพี่น้อง ยายน้อยก็ทำสะอาดบ่ไหวดอก หลวงปู่ทวด เออ พี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนา อันนี้คือต้นพวงพยอมเด้อพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ก็เอิ้นต้นพวงพยอม ยามมันออกดอกคือเดือนมกรา เวลาออกดอกคือเดือนมกรา นี่มาเบิ่งมุมนี่พี่น้อง สิพาไปเบิ่งลูกแมว นี่ค่ะ นางมาลี มันชื่อมาลี เบิ่งลูกนางดูนะ มีตั้งหกโต ตั้งแต่มาอยู่นี่ออกแต่ลูก นางอันนี้ มันหวงลูก เอาไว้หม้องใดมันก็บ่คักพี่น้อง มันเอามาเชื่องไว้อยู่ป่าเตย มันเอามาเชื่องไว้อยู่ป่าเตย ย้านมันจืนมันหยังก็เลยเอาถุงมาห่อง แล้วก็เอาผ้ามาห่องกลางคืนลูกแมวจั่งสิบ่หนาว ต้องลูกนางยังบ่ทันได้ดอกนางหวงคัก พี่น้องป่าเตย ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะทุ่งนา ทุ่งนานี่บ่แม่นของยายน้อยดอกพี่น้อง ของคนอื่น ยายน้อยบ่มีไร่มีนา พวงพยอมต้นอันนี้คือต้นพวงพยอมเด้อพี่น้อง ยามมันออกดอกนี่ มันสิออกช่วงพู้นล่ะ เดือนมกรา ธันวามกรา มีฮอดต้นมะนาวเด้อพี่น้อง เนี่ยมุมโปรดพ่อใหญ่สแตน ฝรั่งมักมุมนี้ นั่งรับลมอยู่ทุ่งนาค่ะ เนี่ย เนี่ย นั่งรับลมอยู่ทุ่งนา บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ต้นมักต้องนี่บ่ออกหมากจักเทื่อพี่น้อง ผู้ใดมีเคล็ดลับ บอกยายน้อยแหน่เด้อเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิออกหมาก ปลูกมานี่สิสิบปีแล้วพี่น้อง บ่ออกหมากให้กินจักเทื่อ เอาเม็ดมันมาปลูก เม็ดมันมันจะเป็นหมากต้องใหญ่พันธุ์ใหญ่ เนื้อหลายนะคะ บ่แม่นหมากต้องอันหน่วยน้อยๆนำบ้านเราเดะ อันนี้คือต้น อะโวคาโด อะโวคาโดนี่ นี่ค่ะ ปลูกได้สองปีแล้วพี่น้อง ใบมันอะโวคาโดนี่แหละ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เกิดจากการเพาะเมล็ด ยายน้อยซื้อมากิน แล้วก็ลองจุ่มเบิงคือในคลิป คลิปช่อง YouTube เขาเจ้าพากันเฮ็ดล่ะค่ะ ยายน้อยก็เลยเฮ็ดตาม มันงามไหมคะ มันงาม มันออกหาก แล้วก็เอามาอัน ปลูกลงดิน ปรากฏว่ามันละงามไหมคะพี่น้อง มึงว่างาม มันสิได้กินหมากกันบ่ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่ามันสิได้กินหมากบ่ ยายน้อยปลูกได้สองปีแล้ว ได้ยินว่าสี่ห้าปีก็ได้กินหมากมันแล้ว อันนี้นี่เขาเจ้าว่ามันเป็นพันธุ์อิหยังน้อ ยายน้อยลืมชื่อ เอาไว้ฮู้แล้วสิมาบอกเด้อค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี่ยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เด้อ กราบสวัสดีพี่น้องที่คอย รับชมแล้วก็ติดตามเด้อ ยายน้อยสัญญาว่าสิหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง ยายน้อยสิฟันธงให้เลยรอบนี้ ค่ะ อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ เว้าหลายก็อยากไอเนาะค่ะพี่น้อง ยายน้อยก็มือใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ